สวัสดีครับ ผมนาย Nott Pattaradanai เชื้อเงิน อยู่ชั้นม ห้าทับสิบสอง เลขที่สิบเก้าครับ อันนี้คือโดมเชื้อชาตินะครับ อันนี้คือสนามตะกร้อที่ผมสร้าง ข้อดีของสนามตะกร้อหนึ่งสร้างง่าย แล้วก็สร้างไวครับ ไม่เสียเวลา ข้อเสียคือไม่มีตาข่ายครับ แล้วก็ลูกตะกร้อก็ไม่มีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพล โคตรภักดี เลขที่สอง ชั้นม ห้าทับสิบสอง วันนี้ผมจะมานำเสนอโดมเชื้อชาตินะครับ โดยตรงนี้คือสนามบาสใหญ่ เป็นสนามที่ผมสร้างเองนะครับ โดยข้อเสียเนี่ย มันจะมีที่ว่ามันแป้นบาสมันไม่ค่อยสวยครับ แล้วอุปกรณ์มันก็เลยไม่ค่อยมีเยอะ ส่วนข้อดีนะครับ คือสนามเนี่ยมันมันมีความเป็นสมจริงหน่อย ดูมีความเรียบง่าย สร้างง่าย ใช้เวลาสร้างก็ไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ
สวัสดีครับ ผมอัธวัฒน์หนองใหญ่ เลขที่ยี่สิบเก้า ชั้นม ห้าทับสอง สิ่งที่ผมสร้างคือสนามแบดครับ ข้อดีคือสร้างง่ายสร้างไวครับ ข้อเสียไม่มีตาข่ายที่เราต้องการครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยพรประเสริฐวิทย์ เลขที่สิบแปดครับ นี่ครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือโดมครับ เป็นสิ่งที่สร้างง่ายที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนี้ เออดีไซน์ก็ง่ายๆครับ ก็หลังคาแล้วก็เสาเสายึดแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมากขอบคุณครับ